อุ้มอุ้มเอาขึ้นไป เออ ขึ้นไป เออ ปีนขึ้น เออ โอ้แม่แม่บอกเดี๋ยวอุ้มมาซ่านปีนไปหาเลย เออ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ว่าไงวัยรุ่น อุ้ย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 ถ้าน้ำบ่มีแน่จักหน่อยนี่โดดดึงเลยเด้นี่ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel เฮ็ดหยังอ่ะ เออไปเล่นหยังอ่ะพูดอะพูดอะคุ้มเล่นดินกระพอง เอาเอาอืมน้อยกินดินเฉย เด็กน้อยกินดิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว ไปแล้ว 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 ไปทาแป้งตัวบัดนี้ลายปากมีแต่ขี้ดิน มาล้างปากออกเลย ผู้ใดบอกให้กินดิน เร็วๆ มาล้างปากออกเร็วๆเร็วๆเร็วๆบอไปแล้ว ไปทาแป้งแล้วว้ายยืยลมแรงมากนะคะ วันนี้โอ้ยพัดคุณขยะปิววันเลยโย่เอาพูดอะหน่อยๆหูจักบนเล่นดิน พูดอะเออ เอาแง่งๆให้มันถือกหลังเลย เออไออืมอืมเกียกเอาคักๆเออ นั่นละ <laughs> โอ้โห ฟังนั่นอีกลูกฟังนั่นนี่ฟังนั่นยังไม่ทันติดเลยนายอีกฝั่งหนึ่งแม่ปีนไปอีกฝั่งหนึ่งเอ๋เอ๋แม่แม่อยากจะทาแป้งกับหนูไหมคะ มาทาแป้งกับข้าวได้นะ โยเออ เอาละวะนวลไปลุยเหรอเออ โอ้โห เห็นแต่หน่วยตาดำ นี่เสียงพ่อสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าเอ้ย คืออะมีเสียง อย่า ตามภาษาเด็กน้อยนะคะ ความน่ารัก นี่ อายะอายะอายะ เอาฟังนี่บ่ทันติดฟังนี่บ่ทันติด <laughs> มนอกโลกอยู่ ว้าย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอานอนลงนอนลงคันคัน คันขาคันขาคันขาอ่ะทูทูทูอ่ะทูทูทูเออทูทูทูเออทูทูทู อ่ะนอนลงตึม ตึมลง เออเอาเกียกลงมันบ่ทันติดหน้านั่นแก้มบ่ทันติดเกียก เออนั่นละมันจังสิได้ติดทั้งสองฝั่งบัดนี้ นวลไปลุยเนี่ยสวยบ่ หันหน้ามาดูสวยบ่ ว้า <laughs> ว้าย <laughs> พูดอะว่าสะใจเอาโตเอ้ยยะ เอ้ยยะ ตื่นนอนก็ไปอาบน้ำไปอาบน้ำก็มาทาแป้ง เล่นแล้วจักพักเดี๋ยวก็คงนอนต่อ เย็นๆจักหน่อย มีแห้งติ ซุ่มชื่นซุ่มชื่นจิล่ะ พุดจนเป็นบวกเป็นหลุบ ตัวเริ่มสูงแล้วนะคะนี่ไม้หน้าคอกต้องได้กั้นขึ้นอีกแล้วนี่ พรุ่งนี้วันที่15หนูก็เต็ม4 เดือนแล้วจ้า ขาเหงา มอมแมมจังเลย ไหนบัดนี้ให้โศกแม่แม่เบิ้งตัวใดบัดนี้ ทาแป้งแล้ว <laughs> ทาแป้งแล้วให้โชคแม่แม่วะตัวใด <laughs> เออ อกโลกเลย <laughs> อย่าอย่าอย่า เอาเร็วเอาเร็วเด็กป่วนเด็กป่วน นาน <laughs> แย่งสายยางพ่อ วันนี้มีแม่ๆมาเยอะเลย นานเล่นดินอีกแล้ว มือเปื้อนอีกแล้ว ขอจับหน่อยให้พี่จับหน่อย
เอามันก็จะดันใส่ใหม่
<laughs> ข้างนอกแหละค่ะปลอดภัยที่สุดแล้วเพราะว่าน้องเริ่มแรงแล้วเยอะ แรงเริ่มเยอะแล้ว ถ้ามีคนหยอกนี่ชอบ นี่พอออกเร็ววันนี้เอ้ยเอ้ย หนูอาบน้ำแล้วเดี๋ยวหนูก็จะทาแป้งนะทีนี้ <laughs> ต้อนรับแม่แม่จ้า เต้ หนูอยากหยอกหนูอยากหยอก <laughs>
ถ้ามันใหญ่เลยถ้าตัวผู้มันก็จะเล่น เราอยู่ข้างนอกไม่เป็นไร ถ้าอยู่ข้างในมันก็ดันใส่ไม้
คันคัน <laughs> ไปให้พี่เขาจับในเร็วขยับไปอีกเนี่ยมาไปไปนั่นเจอเพื่อนแล้วทีนี้ <laughs> เล่นดินแล้ว อาบน้ำแล้วก็ต้องทาแป้งโอ้ฝุ่นฝุ่นฝุ่น
บอกเจ้ามากที่เสียใจ
ไม่เหงานะคะวันนี้ มีแม่มาหาเยอะเลย นี่ อุ้มอุ้ม เอาขึ้นไป ขึ้นไป ปีนขึ้น โอ้แม่บอกเดี๋ยวอุ้มมาซ่านปีนไปหาเลย หนูอยากให้อุ้ม หนูนอนลุ่ม เฮ้ยเฮ้ยปีนอีกแล้ว อยากหยอกอยากหยอกก็ได้ อยากให้คนหยอกก็ได้ นี่นี่ ปีนหาเพื่อนเล่น ตะเอ๋ ฮึบฮึบ มา ต้อนรับแขกดีนะวันนี้นะ ไม่นอนนะคะวันนี้ปกติแล้วจะนอนนะ แม่ก็กินยาเซ้ยแล้วเนาะ แซ่บบ่แม่ตาย
สิมาหยอกเลย
<laughs> อยากให้หยอก
เอาพี่ก็มาหยอกสิก็อยากมาหยอกฉัน
<laughs>
มีไฟด้วย
คันคัน
ไฟอะ
อุ้ยอุ้ยหน่อยๆบ่หยาดเลยวะ <laughs> เฮ้ยน้อยๆไม่กลัวเลย จะจับอย่างเดียวเลย <laughs> ทักทายทั่วเลยใบข้าวของเรา หืมหืมสายตา สายตา สายตา คันนะคัน หาที่ถู <laughs> เด็กน้อย เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่ๆวันนี้อบอุ่นค่ะ อบอุ่น เดี๋ยวแม่ๆกลับก็เหงาแล้ว